สวัสดีค่ะ จูนค่ะ
แบงค์ครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ One Bangkok นะครับ
อ่าก็คือ One Bangkok นี้ก็คืออยู่แถวสวนลุมนี่เองเพิ่งเปิดใหม่เองนะคะ เราพามาชมก็คือบรรยากาศยามเย็น ใครกำลังหาจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ บรรยากาศที่ไม่ได้ร้อนมากในเวลา สี่ถึงห้า โมงเย็นเนี่ย ก็คือแนะนำเป็นชั้น ห้า บริเวณโซนด้านนอกนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าบรรยากาศนี่คือจึ้งมาก
ก็คือตรงชั้นนี้นะครับมันก็จะเป็น area ที่ทำให้เราเห็นแบบว่าวิวเมืองได้ เราสามารถมาชมวิวตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ถ่ายรูปสวยมาก
ภายในห้างของ One Bangkok ก็คืออยู่แถวสวนลุม มาง่ายมาใกล้ แล้วก็มีสิ่งอะไรที่น่าสนใจอ่ะ เดี๋ยวพวกเราอ่ะก็คือนำเที่ยวเนาะเขาเรียกว่านำเที่ยวเลยดีกว่า ถ้ายังไงก็ติดตามมาเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อหนุ่มนะครับ ก็เป็นคนดูแลห้องกิจกรรม Sonic Voyage ห้องนี้ครับผม
อ่าช่วยช่วยเล่าความเป็นมาของที่นี่หน่อยครับ
ครับ ได้ครับก็ Sonic Voyage มันก็คือเป็นห้องกิจกรรมของทาง One Bangkok นะครับ ที่อยากบอกเล่าเรื่องราวของยุคต่างๆ ของเสียงเพลง ไม่ว่าจะเป็นยุค
อ่า
ซี ดี ยุคเทปคาสเซ็ตยุคแบบเรดิโอยุค turntable ยุคต่างๆ ก็เลยคลี่คลายออกมาเป็นกิจกรรมให้เราเข้ามาเล่นในห้องนี้ครับผม กิจกรรมอยู่จนถึงสิ้นปีครับ สามสิบเอ็ด ธันวา ถ้าใครว่างก็สามารถแวะเวียนเข้ามาเล่นก็ได้ครับ
เป็นไงบ้างคะน้องแบงค์สำหรับวันนี้
ซึ่งวันนี้สนุกมากครับ แล้วก็ร้านค้าเยอะมาก และที่นี่คือหรูมาก
อืม
คือต้องคือต้องมา
ใช่ สำหรับเอ่อวันนี้เนี่ยเราได้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถนะคะ หรือว่าในส่วนของต่างๆ ร้านค้าหรือว่าบรรยากาศในส่วนของ One Bangkok สำหรับใครนะคะที่สนใจมาใน One Bangkok เนี่ยเป็นสถานที่สุดหรูย่านกลางกรุงนะคะ สามารถมาได้มาง่ายแถวลุมพินีนี่เองสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ